คนไทยปัจจุบันนี้ประสบปัญหาเรื่องของ ไตทำงานผิดปกติ ปัสสาวะบ่อย หรือบางคนก็คือพอไปตรวจก็พบว่าเป็นโรคไตซะละ อาการเริ่มต้นก็จะเกิดจากการที่การปัสสาวะบ่อย มีฟอง หรือบางทีเกิดการติดการขัด ฉี่กระปริบกระปรอยเป็นต้น ถ้าคุณกำลังมีปัญหาแบบนี้อยู่ คลิปนี้ต้องไม่พลาดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะดูแลปัญหาเรื่องของไตและเรื่องของรอบเดือนที่เป็นลิ่มเป็นก้อนควรจะดูแลยังไง ตามไปดูกันเลยค่ะ ไตที่อ่อนแอจะไม่สามารถขับเอาของเสีย ที่อยู่ในร่างกายออกได้ดีพอ ดังนั้นมันจึงทำให้เกิดการตกตะกอนของของเสีย ก็มีโอกาสที่จะทำให้ไตมีปัญหาด้วย เมื่อไตอ่อนแอก็จะขับของเสียได้น้อย การเก็บสารน้ำในร่างกายก็จะทำได้น้อยลงเช่นกัน สำหรับคนที่ไตอ่อนแอตั้งแต่กำเนิด หรือว่าเป็นไตอ่อนแออันเนื่องมาจากการที่คลอดบุตรแล้วไม่ได้อยู่ไฟ หรือที่เรียกว่าไม่ได้อยู่เดือน การกินอาหารต่างๆต่อไปนี้นะคะ จะทำให้คนที่มีปัญหาไตเนี่ยยิ่งมีปัญหาใหญ่เลย สิ่งนั้นก็คือ น้ำเย็น น้ำแข็ง แล้วก็น้ำมะพร้าว เพราะจะทำให้ฉี่บ่อย นอกจากนั้นก็จะเป็นชา กาแฟ น้ำอัดลม หน่อไม้ ผักดอง ทุกชนิด แล้วก็ผลไม้ดองค่ะ การฉี่บ่อยจะทำให้ร่างกายสูญเสียเกลือแร่และวิตามินด้วยส่วนหนึ่งเช่นกัน ดังนั้นค่ะคนที่กำลังมีรอบเดือน ก็ไม่ควรดื่มน้ำมะพร้าวอ่อน เพราะว่ามันจะทำให้ในมดลูกเนี่ยเย็นเกินไป การที่เขาจะขับของเสียก็จะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร แล้วเลือดก็จะเป็นลิ่ม ดังนั้นค่ะคนที่มีปัญหาไตก็ควรที่จะต้องระวังว่ามีอาหารอะไรบ้างที่ไม่ควรที่จะทาน เพื่อเป็นการชะลอทำให้การเสื่อมของไตเนี่ยช้าลง นอกเหนือจากการที่ไม่ทานในบางสิ่งบางอย่างแล้วสิ่งที่ควรจะทานนะคะสำหรับการที่เราจะดูแลไตก็คือเป็นการล้างตะแกรงไต หนึ่งในนั้นก็คือจะมีเป็นพวกสมุนไพรที่หาได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นแกนสับปะรด อ้อยแดง ตะไคร้ ครู แล้วก็ชาจากใบตองป่าก็จะช่วยทำความสะอาดไตได้ด้วย การที่เราสามารถทำความสะอาดไตได้ก็จะช่วยให้ของเสียไม่ตกค้างอยู่ข้างใน ดิฉันเคยมี FC ค่ะ ได้เล่าให้ฟังว่าเธอมีปัญหาว่าเธอปวดรอบเดือนมากจนเป็นลม ก็ไปตรวจปรากฏว่าไม่เจออะไรเลย หลังจากที่สืบสาวเราเรื่องกัน เธอก็เลยเล่าให้ฟังว่าเธอดื่มน้ำมะพร้าวเป็นประจำในช่วงที่มีรอบเดือนคือดื่มตั้งแต่ก่อนมีรอบเดือนและพอมีรอบเดือนก็คือไม่ได้หยุด มันทำให้มดลูกทำงานได้ไม่ดีแล้วเกิดเป็นลิ่มเกิดเป็นก้อนการที่เลือดเป็นลิ่มเป็นก้อนก็สามารถพัฒนาไปเป็นช็อกโกแลตซิสก็ได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในช่วงที่กำลังมีรอบเดือนค่ะสิ่งที่ควรจะทานนะคะก็คงจะต้องทานเป็นน้ำอุ่น ก็จะดี หรือทานเป็นเครื่องดื่มที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ว่าให้ดื่มเป็นแบบอุ่นๆ ตรงนี้จะดี แต่ไม่ควรที่จะดื่มน้ำมะพร้าว ไม่ควรที่จะดื่มน้ำไชเท้านะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นฤทธิ์เย็นเหมือนกัน คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆในกลุ่มด้วยนะคะ แล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ